ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคนรักอิสระ ช่องเล็กๆของคนที่มีอาชีพเลี้ยงหมู วันนี้คนรักอิสระก็จะพามาอัปเดต มาพูดมาคุย เกี่ยวกับ เรื่องของหมูหมูนะครับ จะพามาดูว่า หมู หย่านมหลังจากหย่านม ขุนมาได้สามเดือนกว่าๆกำลังหมดอาหารไป หกกระสอบ เฉลี่ยตัวละหกกระสอบนะครับ ว่าจะมีตัวประมาณเท่าไหร่ ครับก็คือชุดนี้แหละครับ เป็นลูกหมู ที่หย่านม อายุยี่สิบเอ็ดวันนะครับ หลังจากหย่านมเสร็จก็เอามาขุนได้ สามเดือนกับ สิบวัน สามเดือนกับสิบวัน ก็ตีซะไปสามเดือนนะครับเพราะว่า เราหย่านมมันยี่สิบเอ็ดวัน กินอาหารตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์สาม ก็หมดเฉลี่ยไปแล้วตัวละหกกระสอบ ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละครับ คือก็ เล็กสุดก็น่าจะประมาณสักแปดสิบ เจ็ดสิบกว่าแปดสิบ ไซส์ใหญ่หน่อยตัวผู้ก็จะประมาณเก้าสิบนะครับ แปดสิบขึ้นเก้าสิบ อย่างตัวที่เดินมานี่ก็เกือบร้อยแล้วครับเนี่ย แล้วก็จะมาพูดถึงว่า ถ้าเราขุน อาหาร เจ็ดกระสอบ มันจะได้น้ำหนักร้อยกิโล โดยเฉลี่ย จริงไหม ครับถ้า หมู มีตัวเมียเยอะ ก็คงจะเป็นไปได้ยากนะครับอาหารหมดเจ็ดกระสอบเนี่ย จะได้น้ำหนักเฉลี่ยร้อยโล มันก็ต้องดูสัดส่วนด้วยเพราะว่าหมูตัวเล็ก ส่วนมากก็จะเป็นตัวเมียอย่างที่ตัวนอนอยู่นู้น ก็เป็นตัวเมีย ถ้ากินสักเจ็ดกระสอบตัวเมียเยอะอย่างคอกนี้สิบสองตัวเนี่ยตัวเมียจะมีอยู่สี่ตัว ก็พอจะกล้อมแกล้มอยู่ครับแต่หมดเจ็ดกระสอบก็จะได้อยู่หรอก ประมาณเฉลี่ยร้อย ถ้าตัวผู้เยอะตัวผู้ล้วนๆเนี่ยยังไงก็ได้ครับร้อย ร้อยอัพ ภายในเจ็ดกระสอบ แต่จริงๆแล้ว การที่จะ เลี้ยงขุนหมูนั้น จะเอาแค่ร้อยโลโดยเฉลี่ยในระยะเวลาสี่เดือนเนี่ย ผมว่ามันจะยังไม่ เป็นที่น่าพอใจนะครับ จริงๆแล้วเราต้องควรให้ได้มากกว่านั้น ภายในสี่เดือนนี้ มากกว่านั้นเราก็ต้องเพิ่มอาหารนะครับ ทำยังไงก็ได้อย่าให้หมูเราเจ็บอย่าให้หมูเราป่วย ให้เขากินอาหารได้ต่อเนื่อง ถ้ากินอาหารได้เยอะน้ำหนักก็จะเยอะขึ้นตาม โดยเฉพาะถ้ามีตัวเมียเยอะๆเนี่ย เราต้องอาศัยตัวผู้ ทำไมถึงบอกว่าอาศัยตัวผู้เพราะว่าตัวเมียเนี่ย พอขุนมาเนี่ยได้สามเดือนอย่างเงี้ยอย่างที่ผมขุนเนี่ย ก็มีตัวที่เป็นสัตว์แล้วเริ่มเป็นสัตว์แล้วเริ่มเป็นสัตว์ก็ไม่กินอาหาร กว่าจะกินอาหารก็สองวันสามวัน กว่าเขาจะลงกว่าเขาจะ หายเป็นสัตว์ ชุดนี้ก็จะเป็นสัตว์อยู่ตัวหนึ่งครับ ซึ่งมันเป็นปัญหาที่เราก็บอกไม่ถูกนะครับ เราห้ามเขาไม่ได้เพราะว่าถ้าเราเลี้ยงดีขุนดี มันก็จะเป็นสัตว์ไวหน่อย เมื่อเป็นสัตว์แล้วก็ไม่ค่อยกินอาหาร เพื่อนเขาจะแปดสิบเก้าสิบแล้ว ตัวเขาก็ยังเล็กอยู่เลย นี่แหละครับคือปัญหาปัญหาหนึ่ง ของคนเลี้ยงหมู ดังที่มีหลายๆท่าน ที่บอกว่าขุนหมูสามเดือนครึ่ง ได้ร้อยโล มันเป็นทั้งเป็นได้แล้วก็เป็นไปไม่ได้นะครับ ที่ว่าเป็นไปได้ก็เพราะว่าถ้าสมมุติว่าคอกนั้นสิบตัวอย่างเงี้ยมีตัวเมียอยู่แค่ตัวเดียว สามเดือนครึ่งก็ได้แล้วครับเฉลี่ยร้อยนะ ถ้าหมูกินอาหารดีนะ หมดสักประมาณหกกระสอบครึ่งอย่างเงี้ยอย่างชุดนี้ก็เพิ่งหกกระสอบ ก็ยังเหลืออยู่อีกยี่สิบกว่าวัน เนี่ยตัวเนี้ยเป็นสัตว์เนี่ยตัวเนี้ยตัวที่นอนอยู่เนี่ย ถ้า กินอาหารได้ครบเจ็ดกระสอบ ตัวเขาก็จะโตขึ้นมากกว่านี้ นี่ก็คือหกกระสอบก็จะอยู่ประมาณนี้ ดังนั้นแล้วการเลี้ยงหมูขุนหมูมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยที่อาหารนะครับอาหารมีคุณภาพหมูกินดี น้ำหนักไม่ต้องห่วงหรอกครับ ว่าหมูถ้าอายุได้ครบสี่เดือนเมื่อไหร่ ให้กิน เขาก็เริ่มจะโตไว หนักขึ้นเรื่อยครับ แต่ช่วงนี้ถ้าไปจับในตัวโตๆอย่างเงี้ยน้ำหนักก็ยังเบาอยู่ครับ เพราะว่าเนื้อมวลเนื้อเขายังไม่แน่น ผมถึงทำคลิปออกมาว่าจับหมูช่วงไหน ได้น้ำหนักก็ลองไปสืบค้นดูนะครับใน playlist ผมอธิบายไว้แล้ว ว่าช่วงไหนเราควรที่จะจับหรือไม่จับ ไม่ใช่เห็นหมูตัวโตๆแล้วไปจับเลย อายุยังไม่ครบ คือขุนอย่างน้อยสักสี่เดือน หรือว่าตั้งแต่คลอดออกมา ตกออกมาจากท้องแม่เนี่ยก็อย่างน้อยๆก็อายุห้าเดือนนะครับหมูเขาถึงจะ เนื้อถึงจะแน่นเนื้อถึงจะ อัตราการแลกเนื้อถึงจะดีพูดง่ายๆ น้ำหนักก็จะได้ ก็เป็นปัญหาสำหรับหลายๆท่านเหมือนกันนะครับโดยเฉพาะมือใหม่ เห็นหมูโตก็อยากจะขาย แต่ลืมนึกไปว่าอาหารหมด ยังไม่ถึงแปดสอบเก้าสอบเลย จะได้ร้อยยี่สิบก็เป็นไปไม่ได้แล้วครับ ชุดนี้ผมก็กะว่าจะให้ สักประมาณเก้ากระสอบนะครับแต่ก็คงไม่ถึงหรอกครับ ก็จะได้แปดกระสอบกว่า โดยประมาณ ไม่จะไปถึงแปดด้วยซ้ำเพราะว่าอีกยี่สิบวันเนี่ย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านเข้ามารับฟังรับชม คงจะมีมาอัปเดตให้ท่านผู้ฟังผู้ชมได้รับทราบ เกี่ยวกับการให้อาหารหมูเกี่ยวกับการขุนหมูอย่าวิตกนะครับถ้าหมูเราไม่โต ถ้าครบสี่เดือนเมื่อไหร่แล้วก็มันจะเริ่มโตเองครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้อง ขอ อวยพร ให้ทุกท่านจงประสบผลสำเร็จนะครับในการเลี้ยงหมูก็อย่าเพิ่งท้อกันนะครับ ถึงแม้ว่าราคามันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เลี้ยงไปเรื่อยๆมีขายทุกเดือนเดี๋ยวก็ถูกช่วงที่มันแพงเองนะครับ นี่แหละครับคือชีวิตของการเลี้ยงหมู เลี้ยงแป๊บๆหนึ่งเดือนขาดทุนโอเคครับสวัสดีครับผม